ช่วงนี้เราจะมาชมภาพคลิปวิดีโอที่มีคุณผู้ชมส่งกันเข้ามาครับ เป็นภาพของคุณยายท่านหนึ่ง อายุ 93 ปี เป็นชาวชุมชนภูเขาแก้ว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ได้เดินทางมารับเบี้ยผู้สูงอายุ และกำลังจะเดินทางกลับบ้าน โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการถ่ายภาพคลิปวิดีโอเอาไว้ ผมเห็นแล้วก็อดลุ้นไปด้วยไม่ได้ เพราะว่าคุณยายนั้นแม้จะเดินได้ ดูแล้วแข็งแรง แต่ว่ากระดูกสันหลัง โค้งงอไม่สามารถยืนตัวตรงได้ และจังหวะนี้เป็นจังหวะของการสตาร์ทเครื่องยนต์ ก็ปรากฏว่าคุณยายนั้นใช้มือสตาร์ทครับ เนื่องจากว่าเวฟร้อยคันนี้เป็นรุ่นสตาร์ทเท้า แต่ว่าคุณยายนั้นคงไม่สามารถใช้เท้าสตาร์ทได้ จึงต้องใช้มือในการกดคันสตาร์ทลงไป ดูแล้วก็ลุ้นไปด้วยครับว่าจะสตาร์ทไหวหรือไม่ อดเป็นห่วงไม่ได้ครับ เพราะว่าด้วยอายุที่มากขนาดนี้ และการใช้มือสตาร์ทนั้นอาจจะเสียหลักล้มลงไป และรถเอียงทับลงมาอีกทีหนึ่งก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ก็เข้าใจว่าคุณยายนั้นอาจจะไม่มีลูกหลานมาดูแล จึงต้องขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเอง เพื่อมารับเบี้ยผู้สูงอายุ คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับก็จะเห็นว่า ขาคุณยายนั้นต้องยืนบัลเล่ อีกทั้งยังต้องเลี้ยวกลับรถที่แคบๆดูแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เพราะว่าคุณยายนั้นใช่ว่าจะแข็งแรงเหมือนคนหนุ่มสาว แต่สุดท้ายก็วิ่งกลับบ้านไปได้ด้วยความปลอดภัย ถ้าวันนี้ผมเป็นเจ้าของร้าน หรือเป็นเจ้าของดีลเลอร์ Honda ที่อุบลราชธานี ผมจะนำเวฟร้อยหรือเวฟ125 รุ่นสตาร์ทมือแบบมือสองที่มีอยู่ในร้าน เอาไปแลกให้คุณยายได้ขับขี่แบบง่ายๆ ปลอดภัยปลอดภัย กดปุ่มสตาร์ทด้วยความสบายใจ ไม่ต้องมานั่งลุ้นครับว่าใช้มือกดคันสตาร์ทแล้วน่าจะทิ่มลงพื้นหรือเปล่า คงต้องฝากเฮียเซงเจ้าของดีลเลอร์ Honda เกียรติสุรนนท์อุบลราชธานี ช่วยดูแลคุณยายคนนี้ด้วยนะครับสำหรับ Honda Wave 100รุ่นที่คุณยายขี่นั้น เป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งที่ 2 โดยเวฟร้อยรุ่นแรกเปิดตัวในปี 2540 และมีการปรับเครื่องยนต์เป็นเวฟ110 ในปี 2542 จากนั้นในปี 2545 Honda ก็เปิดตัวเวฟ125 รุ่นแรก และเวฟร้อยราคาวัยรุ่น หรือราคาประหยัด 29,800 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าปกติค่อนข้างมาก เพราะว่าในขณะนั้นเวฟ110 วางราคาอยู่ที่ประมาณ 39,000 ถึง 40,000 บาท แต่เวฟร้อยราคาวัยรุ่น ราคาเพียง 29,800 บาท ถูกกว่ากันถึง 25% เพราะว่าในขณะนั้น Honda กำลังวิตกเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีน ที่กำลังจะหลั่งไหลเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ในราคาไม่ถึงคันละ 30,000 บาท จึงได้มีการเตรียมแผนพัฒนาเวฟร้อยทำราคาพิเศษ ถูกที่สุดเท่าที่จะถูกได้ เพื่อออกมารองรับการแข่งขัน ถ้าหากว่ามีการไหลทะลักของรถมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีน ถล่มตลาดเมืองไทย โดยก่อนหน้านั้นในช่วงปี 2542 ถึงปี 2545 รถมอเตอร์ไซค์ของจีนหลั่งไหลข้ามพรมแดนเข้าสู่เวียดนามจำนวนหลายล้านคันทำให้ตลาดมอเตอร์ไซค์ของเวียดนามถล่มทลาย รถญี่ปุ่นทุกค่ายขายแทบไม่ได้เลยเพราะว่ามีราคาที่แพงกว่ารถจีนหลายเท่าตัว Honda เมืองไทยจึงได้มีการเตรียมแผนการในการรองรับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับเวียดนาม จึงได้มีการพัฒนาเว็บร้อยราคาประหยัด ไม่ถึง 30,000 บาท ปรากฏว่าเกิดกระแสนิยมอย่างมากมายทำให้ยอดขายของ Honda ในตระกูลเว็บ ปรับขึ้นถึง 2 เท่าตัวในปี 2545 และในช่วงเวลานั้นถ้ามีใครนำรถมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนเข้าสู่ตลาดเมืองไทย จะมีการบุกจับทันทีด้วยข้อหาการละเมิดลิขสิทธิ์เลียนแบบตราสินค้าเลียนแบบดีไซน์ของตัวรถที่เหมือนกันกับ Honda ผมจำได้ดีครับ เคสที่เป็นตัวอย่างของการจับครั้งใหญ่ก็คือ ยี่ห้อ Hero Master ได้มีการนำรถก๊อปปี้ Honda จากเมืองจีนเข้ามาขายเมืองไทย ถูกตำรวจบุกจับทันทีเพื่อเป็นเคสตัวอย่าง ซึ่งก็ได้ผลครับ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้านำเข้ามาสู่ตลาดเมืองไทยอีกเลยทำให้ตลาดมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยผ่านพ้นวิกฤตแตกต่างจากเวียดนามที่ตลาดมอเตอร์ไซค์ในช่วง 3-4 ปีนั้นพังทลายอย่างไม่น่าเชื่อครับ เรื่องราวการพัฒนา Honda Wave 100 Wave 110 Wave 125 Wave Z Wave X จนมาถึงวันนี้เป็นอย่างไร โอกาสหน้าผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปได้ตลอดเสียที่บ่ใส่หมวกกันน็อก ฮะขาตั้งเอาขึ้นได้บ่ค่ะคุณยายบ่ ระวังมันหล่นลมเด้อคอยไปคอยมาไปค่ะ โอ้โห สตาร์ทมือรุ่นแรกค่ะ เวฟเวฟเวฟฮอนด้าเวฟรุ่นสตาร์ทด้วยมือ ไปแล้ว